สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูปัญหาเครื่องซักผ้าน้ำไหลไม่แรงกันนะครับ ซึ่งจะทำให้เวลาในการซักผ้านานเกินไปนะครับ ถ้าระบบน้ำประปาที่บ้านไหลแรงปกตินะครับ ก็จะมีปัญหาตรงทางน้ำเข้าของเครื่องซักผ้านี่เองครับ ก็มาดูวิธีแก้ตามนี้ครับ หลังจากที่กดหยุดเครื่องซักผ้าปิดวาล์วน้ำเราก็มาหมุนทางน้ำเข้าออกเพื่อตรวจสอบกรองด้านในกันนะครับ ในทางน้ำเข้านี่จะมีกรองอยู่สองชั้นนะครับเดี๋ยวเราจะเห็นครับนี่เป็นตะแกรงอ่าค่อนข้างจะสกปรกใช้ได้เลยครับ มีเศษฝุ่นนะครับ หรือบางทีก็เป็นตะกันนะครับ ใช้มือดึงออกไม่ออกนะครับ ต้องใช้คีมนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงนะครับ ระวังหักด้วยนะครับ ถ้าใช้มานานเนี่ยครับ ขยับซ้ายขวาตัวแรกออกมาแล้วครับ นี่ยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างในนะครับ อ่า แล้วก็เอาตัวที่สองมา หลังจากนั้นก็นำไปล้างครับ ใช้แปรงขัดนะครับ หรือว่าถ้ามีตะกันเยอะไปหน่อยเราก็ใช้น้ำยาล้างห้องน้ำร่วมด้วยนะครับ แต่ก็ระวังน้ำยาล้างห้องน้ำกัดมือด้วยนะครับ เนี่ยหลังจากล้างเสร็จแล้วเราก็เช็คดู โอเค ประมาณนี้ใช้ได้นะครับ แล้วก็นำมาประกอบกับครับ ใส่ตัวที่หนึ่งเข้าไปนะครับ จะมีล็อกด้วยนะครับ ก็ใช้วิธีหมุนหาล็อกนะครับ อย่าบังคับเข้านะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวพังนะใส่ตัวที่หนึ่งเสร็จก็ใส่ตัวที่สองตามเข้าไปครับ หลังจากนั้นก็หมุนทางน้ำเข้ากลับเข้าไปนะครับ ใช้แรงตรึงมือพอนะครับ อย่าแรงมากเดี๋ยวงานเข้าอีกนะครับ ครับ เสร็จแล้วก็เปิดน้ำครับ แล้วก็มาเช็คดู เนี่ยครับ กดเริ่ม โอเคครับ น้ำไหลแรงแล้ว อ่า ดูก่อนกับหลังครับ เนี่ยครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครมีปัญหานี้อยู่ก็ลองทำดูนะครับ เพิ่มเติมนิดหน่อยครับ การใส่ผงซักผ้าผมไม่ได้ใส่ลงในช่องนี้แล้วนะครับ เพราะว่านานๆเข้าผงซักผ้าจะกองแล้วก็ตันกันด้านในทำให้ผงซักผ้านี้กองอยู่ด้านในไม่ออกมาซักผ้าให้เรานะครับ วันนี้ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ไปลองทำกันดู ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ